เรื่องของพินัยกรรมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นนะคะ พินัยกรรมเป็นเรื่องของคนอยากรวย คนพยายามจะรวย คนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ สมบัติของเราเนี่ยจะถูกแบ่งไปยังไงนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ สมมุติว่าเรามีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาสามีลูก แล้วก็หลานลูกพี่สาวเยอะแยะหลายๆคนเนี่ยค่ะอ๋อสมมุติสมมุติให้เราเอาให้มันซับซ้อนกว่านี้อีก เอาให้เรามีลูกติดกับสามีเก่า และตอนนี้เขาอยู่กับสามีเก่าอ่าไม่ได้อยู่กับเราด้วยนะ ตัดความสัมพันธ์ไปก่อน แล้วก็ให้สามีคนปัจจุบันของเรามีลูกติดมา แต่มาอยู่บ้านเดียวกับเรา แล้วเราก็มีลูกใหม่ร่วมกับสามีใหม่ด้วยนะคะ ถามว่าถ้าความสัมพันธ์มันซับซ้อนขนาดนี้และเราไม่เคยทำพินัยกรรมเลย วันหนึ่งเราตายไป สมบัติของเราจะแบ่งไปยังไงทาร่าไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเขาจะแบ่งยังไงนะคะ แต่ว่าทาร่าคิดว่าก็ไม่น่าจะต่างจากที่ออสเตรเลียมากนะคะ ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เราจะมีวิธีการแบ่งตามกฎหมายของแต่ละรัฐ รัฐที่เราอยู่นะไม่ได้รัฐที่เราตาย สมมติเราอยู่รัฐนี้แล้วเราไปตายรัฐนู้นก็ไม่ได้นะ คือเขาก็จะย้อนกลับมาว่าเราเนี่ยเป็นคนรัฐไหน เพราะฉะนั้นสมบัติของเราก็จะแบ่งไปตามกฎหมายของรัฐนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราอยู่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ อย่างตัวทาร่าเองอยู่นิวเซาท์เวลส์เป็นคนซิดนีย์นะคะ กฎหมายของรัฐนิวเซาท์เวลส์เขาระบุไว้ว่า สมบัติมูลค่า สองแสนเหรียญแรก ยกให้คู่สมรสก่อน ส่วนอะไรก็ตามที่มันเกินมาจาก สองแสน ให้แบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งยกให้คู่สมรสอีก อีกครึ่งหนึ่ง ยกให้ลูกๆของเราทั้งหมดอะค่ะ แบ่งกันในจำนวนเท่าๆกัน สมมุติในตัวอย่างเมื่อกี้ สมมุติว่าเรามีลูกของเราเองกับสามีใหม่หนึ่งคน เรามีลูกติดกับสามีเก่าของเราอีกหนึ่งคนก็สองแล้วนะ เอามาแบ่งกัน ในกรณีที่ลูกของสามีเก่าเขาเป็นลูกของสามีเก่าก็จะไม่ต้องไปให้เขาด้วย แต่ถ้าลูกของสามีเก่าแล้วเรารับเขาเข้ามาเป็นลูกของเราด้วยอีกคนนึงเป็นลูกบุญธรรมอย่างเงี้ยก็ต้องหารสามนะคะ ต้องนับแบบนี้เลย นี่คือรัฐนิวเซาท์เวลส์นะ ส่วนรัฐวิกตอเรียนะคะ ใครอยู่เมลเบิร์นเขาจะแบ่งกันแบบนี้ค่ะ หนึ่งแสนเหรียญแรก ยกให้คู่สมรสก่อน อะไรก็ตามที่เกินมาจากหนึ่งแสนเหรียญให้แบ่งเป็นสามส่วน หนึ่งส่วนยกให้คู่สมรสอีกรอบ อีกสองส่วนที่เหลือเอามาแบ่งกันระหว่างลูกๆทุกคน ก็ใช้กฎเดิมอะค่ะ สมมติว่าเรามีลูกของเราหนึ่งคน ลูกติดจากสามีเก่าหนึ่งคน แล้วก็ลูกของสามีติดมาจากสามีเราอย่างเงี้ย มันจะนับไม่นับจะต้องมาหารด้วยหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับในกระดาษว่าเราได้รับเขามาเป็นลูกบุญธรรมเราด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่ได้รับก็จบ ถ้ารับมาก็เอาไปหารด้วยกันนะคะ ก็จะแบ่งกันแบบนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐ แต่ละรัฐเขาก็จะมีวิธีการแบ่งของเขาไม่เท่ากันนะคะ ส่วนคนอื่นๆ สามีเก่า พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาใด ๆนะคะ ไม่มีสิทธิ์ในสมบัติของเรา ยกเว้นว่าคนพวกนี้ค่ะ ตามกฎหมายเขาเรียกว่าเป็น dependent ของเรานะคะ เช่นเรามีแม่ที่อายุมากแล้ว และเราต้องส่งเงินให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน แล้ววันหนึ่งเราไม่อยู่ แม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้อง เรียกเงินจากสมบัติก้อนนี้ได้เหมือนกัน โดยที่อ้างสิทธิ์ ในความเป็น dependent ก็คือเป็นบุคคลในความดูแลของเราได้ด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแม่จะได้หรือไม่ได้ มันก็ต้องไปแบบขึ้นลงขึ้นศาลพิสูจน์หลักฐานกันอีกให้วุ่นวายนะคะ ส่วนคนอื่นแน่นอนว่าจะไม่มีสิทธิ์ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถามว่าโอเค สมบัติเนี่ยเราแบ่งกันระหว่างคู่สมรสกับลูกของเราแล้วอะ แล้วลูกของเราเนี่ยเขาจะได้เมื่อไหร่ อันนี้ทาร่าคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วอยากมาแชร์กับเพื่อนๆ คือว่าตามกฎหมายแล้วอะค่ะ ลูกๆของเรามีสิทธิ์ได้รับสมบัติของเราทันทีที่เขาอายุ สิบแปด สิบแปด ปีบริบูรณ์ถือเป็นผู้ใหญ่ถือเป็นคนที่แบบบรรลุนิติภาวะแล้วอะค่ะ สมมุติว่าเราสร้างสมบัติไว้เท่าไหร่ก็ตาม เป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านอะไรก็ตามพอลูกอายุ สิบแปด ปีปุ๊บได้หมดเลยค่ะ ถึงตอนนั้นแม้กระทั่งพ่อก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามลูกนะ ปู่ย่าตายายจะไปบอกแกห้ามซื้อเกมห้ามเอาเงินไปลงทุนห้ามไปเปิดบริษัทเทคกับเพื่อนๆ ห้ามไม่ได้แล้วนะคะ เขาอายุ สิบแปด ปีตามกฎหมาย ถือว่าเขาบรรลุนิติภาวะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีสิทธิ์ในสมบัติของพ่อแม่เขาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะทาร่ามองว่าเรื่องของพินัยกรรมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นนะคะ พินัยกรรมเป็นเรื่องของคนอยากรวยคนพยายามจะรวยคนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทองไว้ก็เพื่อที่จะส่งต่อไปให้ บุคคลที่เราอยากจะให้ในเวลาที่เราอยากจะให้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำพินัยกรรมทาร่าแนะนำให้ลองปรึกษาทนายไว้อะค่ะ แล้วก็เขียนมาให้ชัดเจนนะคะว่าโอเคในวันที่ฉันไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ฉันมีอะไรบ้าง ฉันอยากจะยกอะไรให้ใคร ฉันมีลูกคนโตกับคนเล็ก หรือว่าฉันมีลูกบุญธรรมที่ไปรับมาจากของสามีอีกทีนึง เราอาจจะอยากลำเอียง อาจจะอยากให้ใครมากกว่าให้ใครอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถที่จะเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ได้ เพราะถ้าเราไม่ได้ทำไว้ถึงเวลามันจะหารสามเท่าๆกันหมดเลยนะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ กับอีกเรื่องหนึ่งคือเราสามารถเขียนไว้ได้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราพ่อแม่มีพี่สาวมีหลานสาวที่เราส่งเสียมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้น้องกำลังอยู่มหาวิทยาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เกิดเราอยากที่จะแบบสบายใจว่าในวันที่เราไม่อยู่แล้วอะค่ะ หลานคนเนี้ยจะได้เรียนต่อจนจบตามความตั้งใจเดิมของเรา เราก็สามารถที่จะเขียนตรงเนี้ยไว้ในพินัยกรรมได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ทาร่ามองว่าน่าสนใจมากๆ คือสำหรับลูกเราอะค่ะ ถ้าใครที่คิดว่าอายุ สิบแปด ยังน้อยไป อย่างตัวทาร่าเองอะทาร่าคิดว่าแบบ สิบแปด แล้วแกอยู่อะไรมหาลัยปีหนึ่งอย่างเงี้ยหรอ คือแบบไม่ได้อะไม่ได้แม่ไม่ไว้ใจนะคะ ทาร่าก็จะแบบเขียนพินัยกรรมเพิ่มมาไว้นะคะ ว่าโอเค อายุ สิบแปด นะคะ แม่ให้อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูกนะ อายุ ยี่สิบเอ็ด แม่ให้อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูกนะคะ และอายุ ยี่สิบห้า แม่แบ่งอันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ลูกอีก ก้อนสุดท้ายอาจจะยืดไปนิดนึงอาจจะให้ให้สักสามยี่แปด สามสิบ อะไรประมาณนี้จำไม่ได้ว่าเขียนไว้ยังไง แต่ตอนนั้น ตอนที่ทาร่าคุยกับสามีเรามีความเห็นตรงกันแบบนี้เนาะว่าอายุ สิบแปด ปีอ่ะมันน้อยเกินไปที่เขาจะ ได้เงินก้อนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแบบมาตุ้มๆอย่างเงี้ยคือเรากลัวว่าเขาจะดูแลไม่ได้นะคะ แต่เราก็คิดว่าถ้าเราให้เวลาเขาจาก สิบแปดไปถึง ยี่สิบแปด ปีอะสมมุตินะคะ เราแบ่งสมบัติให้เขา สอง สาม สี่ ก้อน กระปิดกระปอยไปแล้วให้เขาแบบค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆบริหารมีการลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆจนจนถึงอายุ ยี่สิบแปด ถ้า สิบ ปีแล้วแกยังเรียนรู้อะไรไม่ได้อีก ก็เป็นเรื่องของแกละ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของทาร่ากับสามีเนาะ เพราะฉะนั้นสมบัติทาร่าก็จะเนี่ยจะกระจายไว้ตั้งแต่ช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด ปีก็คือแบ่ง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 กันไปพอครบ ยี่สิบแปด ก็คือหมดละ หลังจากนั้นแกก็จะไปคิดเองดูแลเองได้หมดแล้วนะคะ ส่วนระหว่างที่ยังไม่ถึงทุกอย่างที่เรามีเราก็จะมีผู้ดูแลมรดกก็คือตั้งไว้เป็น น้านะคะ เป็นน้องชายทาร่านะคะ ให้ช่วยตัดสินใจให้ อันนี้เป็นความคิดของทาร่ากับสามีของทาร่าที่เราทำเอาไว้ในช่วงวัย สามสิบ ปลายๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆวันหนึ่งความเห็นเราอาจจะเปลี่ยนเราโลกอาจจะเปลี่ยนลูกเราอาจจะโตขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ทาร่ากับสามีทำอยู่ตอนนี้แล้วอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบข้อมูลประมาณนี้นะคะ สาระ บ้างไม่สาระบ้างนะคะ ความรู้จิปาถะเรื่องราวการเงินการงานความรัก ทางวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์รวมๆกันไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะทาร่าจะได้มีกำลังใจมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ